สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ก็ต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะ เจอเจอกับใบเตยวันนี้ที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ หมุนมาจูนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอกันที่นี่ที่เดิมกับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองค่ะ วันนี้ใบเตยก็หยิบไพ่นะคะมาสามใบมาทำ Pick a Card ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ ต้องบอกเลยเป็นหัวข้อที่โอ้โหนะสะดุดใจคุณแน่นอนนะคะ ต้องบอกว่าหัวข้อ Pick a Card ในวันนี้นะคะใบเตยมาในหัวข้อเทพองค์ใดที่กำลังนำทางคุณอยู่ เส้นทางแห่งพลังงานเงินความรักจากจักรวาลถึงคุณ ย้ำนะคะ เทพองค์ใดกำลังนำทางคุณอยู่ เส้นทางแห่งพลังงานเงินความรักจากจักรวาลถึงคุณ เมื่อจิตใจของคุณนะคะ เรียกหาแสงนำทางใครกันแน่ ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จหรือความท้าทายที่คุณกำลังเจออยู่ตอนนี้นะคะ เลือกรูปไพ่ที่สะดุดใจแล้วฟังคำทำนายจากพลังงานของเหล่าเทพผู้คุ้มครองคุณ ทางด้านงานเงินความรักและเส้นทางชีวิตนะคะมีเหตุผลที่คุณมาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนนะคะ โอเคค่ะ คุณเลือกไพ่เลยนะคะ กองที่หนึ่งเป็นพลังของพระพิฆเนศนะคะ กองที่สองพลังของพระแม่ลักษมีค่ะ กองที่สามพลังงานของพระศิวะนะคะ เลือกไพ่นะคะ แล้วไปฟังคำทำนายที่นะจะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยสั่นสะเทือนนะคะ มาฟังคำทำนายของเรากันเลย ตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่เลยนะคะ เราจะไปเริ่มที่กองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีชาวกองหนึ่งค่ะ ยินดีต้อนรับชาวกองหนึ่งทุกๆท่านเลยนะคะหมุนมาจูนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันค่ะ วันนี้เราจะมาเช็ค energy เช็คพลังงานเทพองค์ใดกำลังนำทางคุณอยู่ เส้นทางแห่งพลังงานเงินความรักจากจักรวาลถึงคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เปิดชุดไหนดีอ่ะ ตื่นเต้ว ตื่นเต้ว อ่ะชุดนี้ก็แล้วกันนะคะ เอาให้เข้ากับพลังงานของกองหนึ่งตอนนี้นะคะ เราเปิดกี่ใบดีอ่ะ เปิดกันสดๆเลยนะคะ โอ้ มาแล้วใบแรกเลิศ เพอร์เฟกต์เลยจ้า ใบแรกมาก็ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ โอ้ คืออะไร ดูกันค่ะ พลังงานดีอยู่นะคะ บางท่านอาจจะอยู่ในลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องกับธาตุลม มิถุนตุลกุมกัน แล้วก็ธาตุดินนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า พลังงานคุณเป็นยังไงคะ เห็นไพ่ห้าใบแล้วเพื่อนๆรู้สึกยังไงคะ รู้สึกว่า เออ มีเรื่องปวดเศียรเวียนเกล้าหรือเปล่า ถ้าคุณเปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ ต้องบอกว่า เอ่อ พลังจักรวาลเนี่ยดึงให้คุณมาเจอใบเตยจริงๆนะคะ ต้องบอกว่าทีมของคุณคือพระพิฆเนศเนาะ คุณเลือกรูปพระพิฆเนศ และทีมหลักก็คือพระพิฆเนศอีกนะคะ ที่เรามาเปิดนะคะ เทพที่คุ้มครองคุณหลักๆเลยก็คือองค์พระพิฆเนศนี่แหละ เป็นเทพแห่งการเริ่มต้นใหม่ การขจัดอุปสรรค และนะคะ ดึงโชคลาภนะ แต่สิ่งที่พระพิฆเนศมักจะสอนคุณก็คือ ก่อนจะได้อะไรใหม่ เราจะต้องสละบางสิ่ง คุณอาจจะกำลังถูกผลักให้ทิ้งความกลัวความค้างคา เพื่อให้คุณเนี่ยได้เจอเส้นทางใหม่ที่มันเปิดออกอย่างแท้จริงนะ คุณเองนะคะจะได้รับความร่วมมือเป็นการเติบโตทางอาชีพก็ได้นะคะ พลังงานขึ้นมานะ ตัวเพื่อนๆเองเนี่ยอยู่ในช่วงที่จะต้องทำงานร่วมกับคนอื่น หรือจะต้องเปิดใจรับความเห็นใหม่ๆ ถ้าคุณกำลังคิดเริ่มโปรเจกต์หรือธุรกิจอะไรนะคะ องค์พ่อบอกว่า จะสนับสนุนเส้นทางนี้ของคุณ และคำว่า ทีมเวิร์ก ทีมเวิร์กเนี่ยคือกุญแจสู่ความก้าวหน้า นะคะ การเดินทางจากความเจ็บปวดนะ ถ้าเราเพิ่งผ่าน เรื่องอกหัก เปลี่ยนงาน สูญเสียบางอย่าง ตอนนี้เลยนะ คือช่วงของการเยียวยาและก้าวออกจากพลังงานเก่า อาจจะมีการเดินทางจริงนะคะ เริ่มคิด อยากออกไปจากที่เดิม และท่านก็บอกคุณว่าจะพาคุณข้ามฝั่ง ไปยังสิ่งที่รออยู่ข้างหน้าอย่างแน่นอน นะคะ และความเครียดความคิดมากที่เรามีเนี่ยนะคะ ความกังวลเยอะมากๆในหัวเนี่ยอาจจะเป็น เรื่องเงินเรื่องความรักที่ไม่มั่นใจ บางครั้งคุณอาจจะสร้างภาพในหัวมากกว่าความเป็นจริง คือจินตนาการในในเรื่องที่มันไม่ควรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่าเฮ้ย อย่าเพิ่งคิดมากสิ อย่าคิดมากเกินไป นะพระพิฆเนศบอกว่าปล่อยใจเงียบๆแล้วคุณจะได้ยินคำตอบที่แท้จริง ถึงเวลาที่คุณจะต้องใช้เหตุผลนำทางไม่ใช่อารมณ์ คุณอาจจะเจอคนที่แบบเฮ้ยพูดจาตรง ชัดเจนในความสัมพันธ์หรือเป็นที่ปรึกษาทางงานก็ได้ บางคนอาจจะเป็นหัวหน้า หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองที่จะต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่เพื่อตัวเอง และองค์ป้าป๋านะคะ หรือพระพิฆเนศเนี่ยท่านบอกว่า ท่านจะมอบพลังปัญญาให้คุณตอนนี้เลย อย่ากลัวที่จะพูดว่าพอแล้วกับสิ่งที่ไม่ใช่นะคะ และไพ่เนี่ยมันผูกรวมกันบอกว่าเฮ้ยเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องหาคำตอบภายในนะคะ ตัวเพื่อนๆเองเนี่ยอยู่ในช่วงเก็บตัวเพื่อเข้าใจตัวเองลึกขึ้นนะคะ คุณจะเจอแสงสว่างจากภายในแล้วคุณไม่ต้องเร่งรีบทำความเข้าใจก่อนว่าแบบเราต้องการอะไรจริงๆนะคะ พระพิฆเนศอยากให้คุณกลับมาฟังหัวใจตัวเองค่ะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูภาพรวมของเรานะคะ คุณคือใจความสำคัญนะคีย์ของวันนี้นะ พลังของเราในเรื่องของงานเงิน หรือจักรวาลที่ดึงดูดมาเนี่ยนะคะ คีย์ของเราคืออะไร คีย์ของคุณเนี่ยต้องบอกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยหนุนหลังคุณอยู่คือพระพิฆเนศนะคะ นะ ท่านนำทางคุณอยู่และเส้นทางแห่งพลังงานเงินความรักจากจักรวาลถึงคุณเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอะไรคะ เราก็คือหนึ่งแหละใบเตยมองว่าตัวเราเองเนี่ยกำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะต้องสะสางหรือสละบางสิ่งเพื่อต้อนรับสิ่งที่ดีกว่า ถ้าคุณเคยเจอความเหนื่อยความไม่แน่ใจคนที่ไม่ใช่ เวลานี้เลยนะคะ คือเวลาที่จักรวาลและพระพิฆเนศกำลังเคลียร์ทางให้คุณ การเงินของคุณจะเข้าสู่ช่วงที่มีโอกาสที่จะเติบโตจากความร่วมมือ ถ้าเรากล้าตัดสินใจเราจะเห็นความชัดเจนค่ะ ส่วนความรัก ถ้าเจอความสัมพันธ์ที่ไม่แฟร์ถึงเวลาที่คุณจะต้องตั้งขอบเขตแล้วก็ฟังตัวเองนะคะ เส้นทางชีวิตของคุณกำลังจะหลุดพ้นจากความกังวลและความสับสน ตัวเพื่อนๆเองจะได้คำตอบจากภายในเร็วๆนี้นะ คุณรู้สึกว่าไพ่กองนี้ตรงกับคุณไหมคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์นะคะ พลังของพระพิฆเนศอยู่กับคุณนะคะ อยู่กับคุณจริงๆ ไม่ได้อยู่กับใครที่ไหนเลยนะคะ อยู่กับคุณที่แท้ทรูนะ และคุณจะอยู่ในจุดที่กำลังได้รับโอกาสใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงิน คุณคือถ้าคุณลังเลไม่กล้าตัดสินใจ แล้วยังแล้วยังไปดึงดันยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันถึงเวลาที่คุณจะต้องสละยอมเสียนะคะ คุณอาจจะทำงานหนักมานาน และรู้ว่าเฮ้ยความสำเร็จต้องใช้เวลา แต่บางครั้งคุณอาจจะใช้เวลามากเกินไป โดยไม่ได้รับกลับมา ท่านเนี่ยอยากบอกคุณว่ายอมเสียบางอย่าง เช่นความกลัวหรือความลังเล เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง คุณจะหาจุดสมดุลใหม่และมองโลกในมุมที่ต่างจากเดิม และคุณมีพลังพอที่จะผ่านพ้นทุกอย่าง ถ้าคุณกล้าเสียเพื่อได้ใหม่ เออ ไม่ต้องเสียดาย ไม่ต้องเสียใจนะคะ อันนี้สายชาร์จโทรศัพท์นะคะ เพราะว่าแบตเราจะหมด เราจะทำคลิปไม่เสร็จนะคะ <laughs> โอเคนะคะ สละบางอย่างเพื่อรับสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะ หวังว่ากองหนึ่งจะได้รับ energy ดีๆ พลังงานบวกๆในวันนี้นะคะ เราพิมพ์ confirm นะ พิมพ์อะไรดีอะ สิบ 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 รับคำทำนายดีๆนะคะ พระพิฆเนศหนุนหลังคุณอยู่ ขอให้คุณโชคดีนะคะ กองหนึ่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวกองสองนะคะ เราเลือกพระแม่ลักษมีจ้ะ นะ คุณเลือกพระแม่ลักษมีเป็นยังไงคะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ พลังงานของคุณเป็นยังไงคะ ใบเตยว่าพลังงานของชาวกองสองอ่ะ ก็เลิศอยู่นะ ก็เลิศอยู่ ไม่ได้แย่นะ แล้วแบบ เฮ้ย พลังของเรามันเป็นพลังที่พร้อมจะ ประสบความสำเร็จ เออ พร้อมที่จะประสบความสำเร็จ จะมีสายชาร์จแวบๆวับๆแวมๆมานิดนึงนะคะ อืม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่กันเลยค่ะ หัวข้อของเราคืออะไรนะ หัวข้อของเราแม่หมออ่านซ้ำ ใบเตยอ่านซ้ำนิดนึงนะคะ หัวข้อของเราก็คือ เอ่อ ใคร ไม่ใช่ใครสิ เทพองค์ใดกำลังนำทางคุณอยู่ เส้นทางแห่งพลังงานเงินความรักจากจักรวาลถึงคุณเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกองสองกันเลยนะคะ เอา ว้าว เอาใหม่ มาค่ะ ห้าใบนะคะ โอ้ ว้าว พลังงานดีค่ะ ว้าว ดีที่สุด ดีที่สุดและเพอร์เฟกต์ที่สุดจ้ะแม่ กองที่สอง โอ้โห พลังงานใช้ได้เลยนะเนี่ย อืม คือคนที่เลือกกองที่สองนะ ต้องบอกเลยนะคะว่า คุณเองเนี่ย อยู่ในจุดที่กำลังจะได้รับ พลังงานบางอย่าง นะคะ ที่เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นพลังงานที่แบบ มันสดใหม่ มันสดใส มันไฉไล มันเลิศ มันปัง นะ มันเลิศ มันปัง มันไม่ธรรมดา มันไม่ธรรมดานะคะ มันไม่ธรรมดา เออ เรามาดูกันดีกว่า องค์เทพที่คุ้มคลุ้มคุ้มครองคุณ <laughs> โอ้ยเนาะอหย่างเนาะเออ เป็นพระแม่ลักษมีชัดเจนละเนาะ แล้วก็พระพิฆเนศนะคะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หญิงชัดเจนอาจจะเป็นแม่ลักษมีแม่กาลีแม่ทุลคาก็ได้นะคะ แล้วทีเนี้ยไพ่เปิดมาเนี่ยจะจะบอกเลยนะพลังงานกองสองเป็นพลังงานที่ดีมากนะคะ เอ่ออาจจะเป็นพระแม่สรัสวตีหรือพระพรหมก็ได้ กองที่สองใบเตยมองเห็นหลายท่านนะพระพรหมแม่ลักษมี แม่สรัสวตีนะคะ แม่กาลีก็ได้นะคะนะทั้งเทพผู้สร้างจักรวาลเทพีแห่งปัญญาเนาะ ทีนี้เนี่ยพลังงานหลักของคุณเนี่ยคุณได้รับพรจากพระพรหมพระแม่ลักษมีพระแม่สรัสวดี กองที่สองเนี่ยคุณมีพลังในการออกแบบชีวิตตัวเองอย่างสมบูรณ์นะคะคือพลังงานมันขึ้นมาค่อนข้างชัด ตอนนี้จักรวาลเปิดโอกาสให้คุณวางแผนชีวิตใหม่ในทุกมิติทั้งเรื่องของงานความรักการเงินความสงบภายในนะคะ คุณเนี่ย เป็นคนที่แบกความรับผิดชอบไว้เยอะมาก นะมีตำแหน่งบทบาทที่ต้องคิดแทนคนอื่นนะคุณคือผู้นำทางความคิดค่ะตัวเพื่อนๆเองเนี่ยไม่ปล่อยให้ใครมากำหนดชีวิตแน่นอนนะคะ เทพกำลังส่งพลังบางอย่างเกี่ยวกับการตัดสินใจอย่างมีปัญญาอืมให้คุณในช่วงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเลือกที่จะเขาเรียกอะไรอย่ากลัวที่เราจะต้องเลือกสิ่งที่ถูกแม้จะต้องยอมเสียบางอย่าง และสัญชาตญาณและความลับและพลังใจของคุณเนี่ยมันเกินร้อยนะคะเทพสรัสวตีบอกว่าคุณมีพลังลึกมากในการอ่านสถานการณ์นะใครเลือกกองสองนะโดยที่คุณไม่ต้องพูดเยอะเลยช่วงนี้ตัวเพื่อนๆเองจะรู้คำตอบแม้จะยังไม่มีหลักฐานอะไรนะคะทุกอย่างในใจของคุณเนี่ยกำลังแม่นอย่างน่าเหลือเชื่ออย่างน่าประหลาดจิตประหลาดใจอย่าลืมเชื่อเสียงข้างในนะคะเพราะนั่นคือเสียงจากเบื้องบนและจากจิตวิญญาณของคุณและความสุขเนี่ยมาเลยมาเลยจะมาเลยนี่ความสุขความชัดเจนพลังบวกนะเป็นสัญญาณว่าหลังจากที่เราอดทนวางแผนแล้วก็ เชื่อสัญชาตญาณแสงสว่างกำลังเกิดขึ้นนะคะถ้าคุณคิดจะเริ่มอะไรใหม่ๆโปรเจกต์ธุรกิจความสัมพันธ์ไพ่บอกว่าเฮ้ยเนี่ยแหละคุณมาถูกทางทางนี้แหละใช่แล้วใช่แล้วนะคะและให้เราเนี่ย คืออยากจะบอกว่าเออมีสถานการณ์หรือบางคนที่ไม่พูดความจริงทั้งหมดหรือคุณเองก็อาจจะยังไม่กล้าพูดหมดใจนะพระพรหมแม่ลักษมีนะคะกำลังเปิดโปงทุกอย่างข้อมูลหรือความจริงที่คุณต้องการจะค่อยๆปรากฏขึ้นนะคะ สิ่งสำคัญ คุณเองนะคะกองสองอย่าใช้ความระแวงเป็นเกราะป้องกันตัวตลอดเวลา และปลายทางแห่งความรักและมั่นคงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวคู่รักหรือแม้แต่การที่คุณรักตัวเองนะคะ คุณจะได้เจอพื้นที่ที่ใจสงบเนี่ยตามไพ่เลย นะพลังนี้เป็นพรจากพระพรหมเทพีสรัสวตีที่ต้องการให้ตัวเพื่อนๆเองเนี่ยมีความสุขที่แท้จริงจากภายในนะคะสรุปเลยนะกองที่สองใบเตยไม่อ่านเยอะนะคะ คุณอยู่ในจุดที่มีปัญญาและหัวใจที่จะต้องเดินไปด้วยกันพระพรหมเนี่ยส่งพลังให้คุณออกแบบชีวิตใหม่ด้วยเหตุด้วยผล เทพีสรัสวตีเนี่ยช่วยเปิดสัญชาตญาณและพลังศิลป์ในตัวคุณสิ่งที่คุณสร้างตอนนี้จะไม่ใช่แค่สำเร็จแต่มันจะยั่งยืนค่ะ นะ พลังของพระพรหมและเทพีสรัสวตีเนี่ยกำลังนำทางให้คุณเนี่ยใช้ปัญญาและหัวใจสร้างโลกที่คู่ควรกับตัวคุณเองเพราะฉะนั้นคนที่เลือกกองสองเนี่ยเชื่อสัญชาตญาณภายในของคุณค่ะเซนส์คุณดีมากนะคะดีที่สุด นะใครเลือกกองสองพิมพ์สิบเก้า สิบเก้ารับคำทำนายดีๆเห็นไหมคะไพ่ดีมาก นะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะถ้าฟังแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยแม่หมอมันตรงฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ใบเตยด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะใบเตยก็จะได้มีกำลังใจในการทำ Pick a Card ออกมาเยอะๆให้คุณได้ฟังนะคะขอบคุณชาวกองสองค่ะ เราจะไปต่อที่กองที่สามนะคะเป็นพระศิวะนั่นเองค่ะมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะคะ ห้าใบนะใบเตยไม่ไม่เปิดไพ่เยอะนะคะ ก็ เป็นหัวข้อที่เราฟังสบายๆเพื่อให้เราได้รู้องค์เทพที่คุ้มครองตัวเราเนาะ เดทเลยใบนี้มาเป็นแปดเหรียญ เก้าไม้เท้า ราชาไม้แล้วก็เจ็ดไม้เนาะ อ่ะเรามาดูกันนะคะชาวกองสองพลังงานของเราเป็นยังไง โอ้โหเป็นพลังงานที่แบบเห็นแล้วเอ้ยไม่ใช่กองสองกองสามใบเตยพูดผิดขออภัยนะคะ เป็นพลังแห่งการเผาไหม้เพื่อปลดปล่อยตัวตนที่แท้จริงโอ้โหสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นกันเลยทีเดียว ชัดเจนว่าเป็นองค์เทพพระศิวะนะคะเทพแห่งการทำลายนะทำลายสิ่งไม่ดีนะเพื่อการเริ่มต้นใหม่ค่ะ ท่านเป็นผู้นำพลังแห่งการปลดปล่อยพลังอิสระ และการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณขั้นลึกนะคะระดับปรมาจารย์ระดับเทพค่ะขั้นเทพนะคะกองสาม โอ้ ฟังแล้วจุก ไพ่ใบนี้เป็นพลังของพระศิวะนะคะ ที่คุณเลือกนะ เป็นพลังของพระศิวะในแง่ของไฟแห่งการเผาผลาญทุกสิ่งที่มันไม่ใช่ไม่จริง หรือเป็นเพียงมายา เพื่อให้เหลือแต่แก่นแท้ ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าทุกอย่างถูกท้าทายถูกผลักดันให้เปลี่ยน แต่นั่นเพราะจักรวาลกำลังจะอัปเกรดวิถีชีวิตของคุณนะคะ โอ้เลิศมาก มันจะมีการสิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นใหม่ นะคะ คุณอยู่ในช่วงเหมือนตายแล้วเกิดใหม่อ่ะ เออ แรงไหม ขอโทษที่ต้องพูดอย่างนี้นะคะ เหมือนตายแล้วเกิดใหม่จริงๆ ความสัมพันธ์เดิมชีวิตแบบแบบเดิมความคิดเดิมกำลังถูกเผาทิ้งอ่ะ ต้องเจอการที่มันจะต้องจบอะไรบางอย่าง แยกจากอะไรบางอย่าง เพื่อที่เราจะได้พรอ่ะ ที่แปลงร่างมาเป็นบทเรียนอ่ะนะคะ มันเป็นเหมือนพรที่แปลงร่างมาเป็นบทเรียนเนี่ยเราโอ้โหเสียน้ำตา บางทีมันถึงขั้นว่า น้อยเนื้อต่ำใจนะคะ โอ้โห เราไม่ใช่ลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม น้อยเนื้อต่ำใจในวาสนามีไหม กองสาม ใครเคยเป็นยกมือขึ้น แต่มันเป็นเหมือนแบบ ถึงแม้ว่าทุกอย่างรอบตัวจะดูเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่คุณยังมีสิ่งที่ควบคุมได้นั่นก็คือความขยัน คุณกำลังปั้นตัวเองใหม่อย่างจริงจังค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะความรู้ธุรกิจ พระศิวะบอกว่าไฟในตัวคุณมันจะยังลุกแบบพลุ่งพล่านลุกแบบลุยสุดลุยแบบขั้นสุด และความอดทนที่ใกล้ถึงเส้นชัยคุณอาจจะเหนื่อยมากๆนะคะ โอ้ฟังแล้วจะร้องไห้กองสาม คุณอาจจะเหนื่อยมากๆ ไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องความรักสภาพจิตใจ นะ จริงๆ พระศิวะบอกว่าคุณใกล้จะหลุดพ้นจากวงวงจรเดิมๆแล้วนะ แค่คุณไม่ยอมแพ้ก่อนวินาทีสุดท้ายเท่านั้นเอง พระศิวะกำลังทดสอบว่าไฟในใจคุณอะมันจริงหรือแค่ลม คุณจะกลายเป็นคนที่ คนอื่นเดินตาม หากคุณกล้าเชื่อพลังตัวเองนะคะ คือคุณสามารถสร้าง power สร้างพลังงานที่มันไม่ใช่ด้วยตำแหน่งแต่ด้วยพลังของความจริงใจและความกล้าทำ พระศิวะกำลังนำทางคุณนะคะ อืม ถ้าคุณกล้าลุกขึ้นเป็นคนชี้ทางและปกป้องเส้นทางของตัวเองค่ะ คุณอาจจะโดนตั้งคำถามโดยคนรอบตัวที่ไม่เข้าใจ และคุณไม่จำเป็นที่จะต้องอธิบายให้ทุกคนเข้าใจค่ะ แค่คุณแน่ใจก็พอ จงยืนหยัดในสิ่งที่คุณเชื่อ เพราะจักรวาลทดสอบคุณอยู่ พระศิวะไม่ได้ให้เส้นทางง่ายๆ แต่ให้ไฟในใจที่ไม่มีใครหยุด นะคะ นี่คือเส้นทางของไฟศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่ได้มอบความสบาย แต่จะนำคุณไปสู่การปลดปล่อยที่แท้จริง พระศิวะกำลังตัดเชือกเก่าเพื่อให้คุณปีนสู่จุดสูงสุด ถ้าคุณเจออะไรที่มันพังอยู่ตอนนี้ไม่ต้องซ่อมมันให้ปล่อยมันทิ้งไปและสร้างใหม่ดีกว่า นะ ขอให้คุณตื่นขึ้นด้วยไฟแห่งพระศิวะ ให้ทุกสิ่งที่ไม่ใช่ถูกเผาไปเหลือไว้แต่แก่นแท้ของชีวิตเรา แรงนะ แรงนะคะ กองสามต้องบอกอย่างนี้นะ แรงแต่มันคือความจริงค่ะ นะ แรงแต่มันคือความจริงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครเลือกกองสามมันอาจจะฟังแล้วมันเหนื่อย เหนื่อย แต่ชัดเจนเลยค่ะว่าคุณเนี่ยกำลังจะเจอบางสิ่งที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ หลังจากทุกอย่างมันพังทลายลงอ่ะ คุณจะลุกใหม่ได้อย่างรวดเร็วและแรงกว่าเดิม คุณจะลาจากความเจ็บปวด และจำเป็นนะคะ เพื่อข้ามไปยังพื้นที่ที่ปลอดภัยกว่า คุณกำลังถูกผลักให้ก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซนเพื่อไล่ล่าความฝันใหม่นะคะ คุณกำลังผ่านไฟศักดิ์สิทธิ์ที่พระศิวะส่งมาเผาสิ่งปลอมสะท้อนให้คุณเห็นความจริงและพาคุณไปสู่พลังที่แท้จริงของตัวคุณเอง อืม มันเป็นอย่างนั้นนะคะ ใครที่ฟังเรารู้สึกว่าสั่นสะเทือนนะคะ วันนี้พิมพ์แปดแปดแปดเข้ามานะคะ ใครเลือกกองสามพิมพ์พิมพ์แปดแปดแปดเข้ามานะ แม่หมอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฟังกองสามแล้วสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นนะคะ นะ ขอให้คุณโชคดีและองค์เทพพระศิวะและพระพิฆเนศคุ้มครองตัวคุณนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ